หลวงพ่อพระใสเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายและบรรดาคุธศาสนิกชนคนไทยลาวตลอดทั้งสองฝั่งสายน้ำโขงหลวงพ่อพระใสประดิษฐานอยู่ณวัดโพชัยซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายหลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยร่อด้วยทองสีสุกป,ปลังขนาดหน้าตักกว้างสองคืบแนิ้วส่วนสูงจากพระชงถึงยอดพระเกศ สี่คืบหนึ่งนิ้วมีพระรูปลักษณะงดงามมากเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณและศักดิ์สิทธิ์ทรงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์องค์หนึ่งของจังหวัดหนองคายหลวงพ่อประสัยมีประวัติความเป็นมาอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งปรากฏเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าในปีพุทธศักราช2105ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยยะเชษฐทาธิราชแห่งราชอาณาจักรลานชาง สีศาสนาคณหุรทรงมีพระราชธิดาสามพระองค์คือพระราชธิดาสุขพระราชธิดาเสริมและพระราชธิดาใสพระราชธิดาทั้งสามพระองค์ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงร่วมพระไทยขอพรจากพระราชบิดาสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้นโดยมีข้าราชบริพารชาวบ้านและทางวัดได้ระดมช่างกำลังคนมาช่วยกันสร้างอย่างมากมาย การหลอมทองเป็นไปด้วยความยากลำบากใช้เวลาหลอมทองอยู่ถึงเจ็วันเจ็ดคืนทองก็ยังไม่ละลายเป็นเหตุให้ไม่สามารถประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปตามขั้นตอนได้ล่วงเข้าวันที่แปดตอนใกล้เพลงขณะที่หลวงตากับเนน้อยกำลังช่วยกันสูบลมหล่อทองอยู่นั้นก็ปรากฏมีชีประขาวคนหนึ่งอาสามาช่วยงาน หลวงตาสามเณรจึงได้หยุดพักขึ้นไปชั้นเพนบนศาลาเวลานั้นชาวบ้านต่างแปลกใจเมื่อมองเห็นชีประขาวจำนวนมากมายกำลังเททองหล่อพระพุทธรูปอยู่แต่หลวงตากลับมองเห็นชีประขาวคนนั้นเพียงคนเดียวเมื่อชั้นเพนเสร็จหลวงตาและชาวบ้านจึงลงมาดูก็พบว่าทองทั้งหมดถูกเทลงในเบ้าหล่อพระสามเบ้าเรียบร้อยแล้วและชีประขาว ได้อันตรธานหายไปชาวบ้านต่างโจรธขานและเชื่อกันว่าเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเหล่ากายทิพยานาคที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธาศาสนามาร่วมสร้างพระพุทธร,รูปในครั้งนี้ต่อมาในรัฐสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เกิดสงครามกับแคว้นศรีสัตนาคณนุซึ่งมีเมืองเบียงจันท์เป็นเมืองหลวง เจ้าธรรมเทะบงและชาวเมืองเวียงจันทร์ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์อบพยกลบภัยสงครามไปไว้ที่เมืองเชียงคำต่อเมื่อสงครามสงบจึงอัญเชิญกลับมาประดิษฐานณวัดโพนใสเมืองเวียงจันทร์อีกครั้งต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นช่วงที่เมืองเวียงจันท์เกิดทุกเข็นขึ้นอีกครั้งชาวเมืองเวียงจันทร์ จึงได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมพระไสไปซ่อนไว้บนภูเขาควายเมื่อเมืองเวียงจันทร์ถูกปราบฝ่ายไทยได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมและพระไสข้ามโข้งมายัางฝั่งไทยจังหวัดหนองคายโดยขบวนอัญเชิญใช้วิธีล่องแพลงมาตามลําน้าเงินในระหว่างที่ขบวนเรือแพไม้ไผ่อัญเชิญพระสุขพระเสริมพระไส ลงมาถึงปากน้ำเงินเฉียงกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยได้มีเหตุอัศจรรย์บังเกิดพายุใหญ่ฝนฟ้าขนองลมแรงพัดกระหน่ำสูน้ำคุ้งกว้างตีฟองเป็นคลื่นยักษ์ซัดพาแพันเชินองมพระเอียงไปที่ทุ่นแพร่แตกคนรักษาแพหมดความสามารถการควบคุมทำให้แท่นพระศุกได้แหวกแพจมลงไปในน้ำคงเหลือเฉพาะองค์พระศุกพระเสริมพระใสจึงเรียกบริเวณน,นั้นว่าเวิร์นแท่น จากปากน้ำเงึนไปไม่ไกลคือบริเวณของเวิร์นแท่นตามตำนานขบวนอัญเชิญพระสุขพระเสริมพระไสยพยายามล่องแพต่อมาจนพ้นปากน้ำงึงฉับทันทันใดนั้นองค์พระสุขได้แหวกแท่จมลงไปในแม่น้ำโขงตามแท่นไปเหตุการณ์พระสุขจมน้ำในครานั้นชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าพญานาคมารับเอาพระสุข ไปบูชาในเมืองบาดานและชาวบ้านได้เรียกบริเวณนั้นว่าเวินสุขซึ่งปรากฏอยู่ห่างเวินแท่นมาไม่ไกลจะเป็นเบือนน้ำวนขนาดใหญ่วันดีคืนดีชาวบ้านมักจะเจอเจ้าพิทักษ์เป้าองค์พระสุขสําแดงอิทธิฤทธให้เห็นอยู่เสมอและบริเวณออนี้ก็ยังมีบ้างไฟพญานาคปรากฏให้ผู้คนได้พบเห็นทุกๆปีในปีพศ2536 ชาวหนองคายได้ประกอบพิธีบวงสวงอันเชิญพระพุทธคุณของหลวงพ่อประสุขที่จมอยู่ใต้าสายน้ําโขงบริเวณบ้านหนองกุ้งอําเภอโพนพิสัยขึ้นจากน้ําและทําพิธีเททองหล่อหลวงพ่อประสุขจําลองแล้วอัญเชิญไปปรดิสถานไว้นวัดหลวงอําเภอโพนพิสัยภายในเจดีย์ที่ปรดิสถานประสุขจําลองไว้นั้นจะมีน้ําไหลออกมาจากปล่องเพดานตลอดปี โดยไม่ทราบที่มาที่ไปของน้ํานั้นว่ามาจากไหนทางวัดได้บุรณะเจดีย์หมดเงินไปหลายแสนบาทแต่ก็ยังมีน้ําไหลย้อยหยดลงมาอยู่เช่นนั้นดังเดิมทางวัดจึงประทับร่างส่งหาสาเหตุจึงได้รับรู้ว่าเป็นหยดน้ํำศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากใต้บาดาลว่ากันว่ามีพญานาคหนุ่มมาคอยดูแลรักษาน้ําอยู่มุมโบสถ์มิให้ขาดน้ําตลอดปี ขบวนอัญเชิญองค์พระซึ่งเหลือเพียงพระเสริมและพระสายสององค์ได้อันเชิญต่อจนข้ามสายน้ำโขงมาถึงฝั่งไทยที่เมืองหนองคายต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้โปรดให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม้นข้าหลวงอันเชิญพระเสริมและพระสายลงไปไว้อย่างกรุงเทพขบวนเกวียนที่อันเชิญพระสายจากวัดหอกล่องเมื่อมาถึงวัดโพชัยได้เกิดเหตุขัดข้อง เวียนไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ที่สุดเวียนเที่ยญเชิญพระใสก็หักพังพับลวมมาแม้จะนำเวียนมาเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่เป็นผลด้วยอำนาจแห่งเหล่าเทพเทวดาพญานาคได้กระทำอิทธิฤทธิยื้อยุดฉุดขอองค์หลวงพ่อพระใสไว้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าสรรพสัตว์พุทธศาสนิกชนลุ่มน้ำโขงชาวบ้านจึงตกลงกันว่า จะประดิษฐานหลวงพ่อประสัยไว้ที่วัดโพชัยส่วนหลวงพ่อเสริมให้อัญเชิญลงไปที่กรุงเทพติดสถานไว้นวัดปทุมวนารามจนถึงปัจจุบันประชาชนชาวจังหวัดหนองคายได้กำหนดประเพณีสมโภชหลวงพ่อประสัยซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบันนี้โดยกำหนดเอาวันสงกรานต์ของทุกปีอัญเชิญพระสัสขึ้นราชรถ แห่ขบวนไปรอบๆอบเมืองเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาและสงน้ำขอพรนับเป็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระสัยในวันที่ประกอบพิธีแห่อันเชิญลงสงน้ำในทุกๆปีนั้นจะมีเหตุการณ์ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝนตกโปรยปลายชุ่มฉ่าไปตลอดทั่วทั้งวันงานชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระสย และเหล่าเทพเทวดาพญานาาที่มาคอยเฝ้าชุมนุมเพื่อร่วมแท้สองสาธุการองค์หลวงพ่อพระัยในวันดังกล่าว